คนดูเลยใครอยากเห็นตาเพิ่มอีกยี่สิบสี่บวกหนึ่งแค่นั้นจบ ไม่พูดเยอะก็แล้วแต่ละกัน
ผมครับผมครับผมอยากเห็นครับ
อืม มีแต่ปอตโล
ก็แล้วแต่ละกัน
ผมอยากเห็นครับไปเอาเรือไปไป
หลังจากจบ หนึ่งร้อยชั่วโมงอยากให้ทำต่อนะ
โจรสลัด
สามเดือนครั้งก็ได้ฝันดีครับที่โดเด่าแค่ปั่นเพราะรัก
รู้สึกอนาคตไม่มีอะไรเลยอ่ะ
พูดแล้วนะ หนึ่งร้อย ชั่วโมงสามเดือนครั้ง
ตอนเนี้ย ตอนนี้มองไม่เห็นอนาคตข้างหน้าเลยอ่ะ
มันมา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  มันมา เหนื่อยไปเล่นวันบล็อกไหม
เราใส่หมวกแล้วมันจะกันโดนยิงหัวแตกปะทุกคน
วันบล็อกไหมคุณดูหรือว่าไงผมท้อแล้วว่ะ อยากเล่นวันบล็อกว่ะ
เออแต่ขุดขุด
ใครฟังกูหรอก
ถ้ำตื้นๆแม่งก็เวลดีเหมือนกันนะ
ตาหอกม่วงยังอยู่กับมึงเมื่อวานน้อง
อยู่ครับ อยู่ครับพี่ชาย
ม่วง คิดถึงหอกม่วงแล้ววะกูไม่ไหวละ แต่เรือเรือ
ด่าไอ้กุ้งให้หน่อยครับ
ยังไม่มีขวาน
กูรู้ละกูใช้วิชาอัน
ไอ้กุ้งสุธิราชไอ้กุ้งสุตุเลศ
วิธีอันชาญฉลาดของกูดีกว่า กูก็ลืมนะ
มันต้องมีขวานเนี่ยพี่
ไปแดกข้าวมาไหนไอตัวจะ
ว่ากูคือเทพเจ้า
ว่า
เอากูกูด่าตั้งกี่พันละน้ำลายอะไร
โนหนึ่ง โนหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ
โอ้โหไอ้เชี่ย skeleton ยิงกูนัดเดียวหลับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไอเด็กกูควยมาทำไม มาไหมมาไหม เด็กเหี้ยอุ้ย มาสองตัวเลยเหรอฮะ
ต้องโดแบงค์อะไรพี่ตาถึงจะไม่เมิน
ต้องมาช่วยพี่ได้ปะ
ไม่มีอะไรเลยพี่ทั้งตัวเลย
แดงม่วงเขียว
เออไม่มีไม่ต้องมีอะไรเอากล่องในนี้
ไม่เมินไม่เมินครับน้องพี่ไม่เคยเมินพวกน้องอยู่แล้วพี่ก็รักพวกน้องแหละ
ขอกู้ของผมก่อน
คนที่โดนเนี่ยเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยึดติด
ไม่เคยดูไม่เคย
ไม่ได้ต้องยึดติดพี่
โดนสิบบาทพร้อมลั่น
สีมาผจญภัยกับพี่ไหมคำเดียว
ไม่
สีถ้ามึงมามึงจะเห็นแล้วมึงค่อยวาร์ปกลับก็ได้มา
ไม่ได้พี่น้องมาไกลแล้วเนี่ยน้องวิ่งตายวิ่งตายหลายรอบแล้วเนี่ย
มันไปไหนกันวะกูถามหน่อยดิมันจะจบกันไหมเนี่ยพวกลุงน่ะ
ขออันนี้ก่อน เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวไป
มึงว่าเขาจะจบกันบ้างคนดู
ต้องรู้พี่เป็นโจรสลัดตัวดีโนแม็กอะ
ผมว่าไม่จบหรอกเชื่อผมปะ
อย่ายึดติด
กูด่าก็ไม่ได้จริงจังไรเสือกร้อนแทนคนโดนด่าไหวเปล่า
อ๋อบันไดอยู่นี่ไอ้เหี้ย
กูเลี้ยงหมาหมาก็ตามมาโอ้ อ่ะมันจะได้มีลูกกันนะ
แม่ผมชื่อแหม่มเมียผมชื่อนุกเหมือนพี่เลยครับ
กูว่ากูน่าจะเวลง่ายแค่ปักทอดไว้ไอ้เหี้ย ในถ้ำมันดีไหมเนี่ยคนดู อุ๊ย
รู้อยู่แล้วมันจะมาไอ้ตัวเหี้ย
เปิดโดสิบบาทซักร่าทีทีได้ไหม
ได้ครับแต่วันหลังนะไม่ใช่วันนี้ครับ
เออ กูไม่ได้เชิญเลยไอ้เหี้ยนี่
ต้องบอกเขาผมเปิดไม่ได้เป็นคนเป็นคนต้องบอกเขา
อยากเป็นน้องรักพี่ต้องทำไงครับตะ
ไม่ออกเข้าใหม่
เฮ้ยผมครับเจมี่เฮ้ยผมครับห้าร้อยได้ครับได้ครับผมครับ
ตาสนใจจะมาหาพี่ไหม
ฟรอมสกูแชทฟรีรับไม่ได้โดมาด่าอย่าน้ำลาย
แค่นั้น
อะไรนะครับลุง
สนใจจะมาหาพี่ไหม
ไม่ ไม่ได้นะไปพี่ชาย
ได้ไปอ่ะ
ผมโดนตัวอะไรอยู่เนี่ยลุง โอ้ผมโดนผี Enderman เนี่ย
โอเคกูแตก จบสิ้นเลยเฮีย เฮ้ย
โอ้โหเจอผี Enderman สองตัว
ด่ากูก็ด่ามันตลกตลกตั้งแต่ยังไม่มานั่งเบียวเกมเฮี้ยนี่ละ
ผมครับ ขอบคุณครับผมครับเฮีย ขอบคุณครับเฮีย ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ
ผมว่าต้องอยู่ในถ้ำว่ะตอบโจทย์
เรือทำยังไงวะเนี่ย
ถ้ำเท่านั้น ถ้ำตื้น
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอากูตาย ไปนอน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 ดีกว่าตานอนมาน้อง
ไม้โอ๊กแปรรูป
อะไรมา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 
ไม่นอนครับพี่
ตาง่วงง่วงตา ตาพี่ง่วงมากเลยตา ตาจะปิดตาอ้า อ้า
ลุงลุงนอนยังอ่ะผมไม่มีไอ้นี่
เขานอนกันหมดเลยเซิร์ฟพีเอสก็นอนข้างกูเนี่ย
ไม่เชื่อตอนนั้นพี่ก็บอกว่าเขานอนกันหมดแล้วแต่ผมไปมีพี่กันสองคน
กล้าแต่เช้าจริงไหมล่ะเขาเขานอนที่อื่นไง งงอะไรเนี่ย
ครับพี่ชายผมรักนะครับผมนอนก่อน
ไอ้ตาพีเอสก็อยู่บ้านไอ้เซิร์ฟก็อยู่บ้าน
ครับเจมี่ ครับเจมี่ เซ็กอยู่ไหมครับ
พี่โอพี่โอ
ได้ครับผมขอแป๊บเดี๋ยวขอขอไปแป๊บจะจะจะจบแล้ว
เปิดโดนสิบบาทสามนาทีรอลั่นอยู่
อยากได้เหล็กว่ะ
จะสิบสามละ
อยากได้เหล็ก
ผมครับเจมี่ผมครับ
ไอมอสโดนไอปิ้งทิ้งให้กำลังใจมันหน่อยครับ
ไม่รอด
ไอ้ปิ้งไหนครับปิ้งไก่ ไงไงไง
โอ้ไอ้เหี้ยควย
แบ็คอินเลียวแน่นอน
อะไรวะเจ๋
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่นอนกูไม่นอนแล้วนะไอ้
นี่ไง
เอากำลัง
มึง
อยู่แล้วเนี่ย
ไปนอนกำลังนอนครับเมียกำลังนอนเอาเอากำลัง
ขโมยความนอนกูนะกูบอกอะนะ
นอนแล้วเนี่ย
ไปครับกำลังไป
อยากเลี้ยงหมาแบบ
เรียก
ไหนอะ
พี่ตาต้องทำไง
อีกแล้ว
ไอ้เซิร์ฟมานอนเซิร์ฟ
ครับผมเพิ่งเล่น
ไม่อยากได้กรวดมีใครมีกรวดไหมครับ
อยากเลี้ยงหมาแบบพี่ตาต้องทำไงครับผมเพิ่งเล่น
มีแต่ควยเอาปะ
กรวด
อ๋อ
กรวด
เอาเอาเอากระดูกให้มันครับ
เอามา เอากล้วยไปก่อนกวดได้ปะ
<laughs>
ไม่บอก
กระรวยกระรวย
ไม่รู้ว่า
กล้วย
ขออนุญาตอมอพยพไปอยู่ด้านด้านล่างบ้านเฮาเด้อ กลัวเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยไอใครมีขวานบ้างอ่ะพี่ขอขวานอันนึงดิขวานหินขวานอะไรก็ได้มีปะ ติมีปะตอนมีปะ
ไม่มีไม่มีตัวเปล่าพี่
อืม ขวานหินไม่มีครับมีแต่ ไอ พี เอส
พี่เอาขวานไปทำอะไร
ไปขุด เรือ
ตะดำตำตะดำตำตะดำตำตะดำตะดำตำตะดำตำตะดำตำตะดำ
ขุดเอาก็ได้ กูได้หนทางแห่งความรวยแล้วเดี๋ยวกู
เดี๋ยวกู
ใช่ปะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พี่จะเป็นไอ้ราชาโจรสลัดแล้วใช่ปะ
ได้
วิ
โกดี
กู
โชน
แม็ก
ดีแม็ก
ใช่ปะกูด่าวเพราะอยากโดนตะด่าก็อินมารำก
รอดูเลย สมบัติของกูอะล่ะ
ู
แม็กสามเม็ด
อืม
ก็เอาก็เขาก็อยากด่ามึงบ้างเนาะไอ้แมทธิวเนาะคนดูเนาะ
มีใครมีไอ้นี่ยังไหมอ่ะ
แล้วคนดูบอกมันอยากด่ามึงเบ้าง มันเป็นไรหรอกมั้งคนดูเขาก็อยากด่ามึงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันเนี่ย
มีใครมีสติ๊กอะไรบ้างไหมอ่ะ ต้องไปขุดอีกแล้วเหรอ
เอาดาบไปไหนอะ ไปบอกร่วงข้างล่างอะ อุ้ย อือหืออือหือ เฮ้ยอะไรมันผลักกูวะไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อนจัด นั่นผลักกูล่วงมานี่อีกอะ
เอามาก่อนแล้วกัน
เออกูว่า
จะครบหนึ่งร้อยชั่วโมงละยินดีและขอบคุณพี่มากที่ไม่บิดพี่ทำให้หลายคนมีความสุขมากจริงๆโดสามสิบที่ด่า
อุ้ย
ไม่เหมือนเดิมรอบนี้ไอสัตว์รอดู
โอ้ยขอบคุณครับชวันวิทย์ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใครที่มันดูถูกกูอ่ะ
สมบัติของฉันเนี่ยเหรออยากได้ก็เอาไปสิ ฉันฝากไว้อยู่กับเมียหมดแล้ว
ขอบคุณครับห้าร้อยขอบคุณครับน้องโอ้โหชวันวิทย์
เมียฉันไปหมดเลย
สมบัติของฉันน่ะเหรอ
จะกดเรือเก็บใส่ตัวกดยังไงวะ
อยู่ใต้ถ้ำอ่ะ <laughs> อยากได้อ่ะไปเอากับแม่มดเลย ตายฉันของฉันตกตลอดอ่ะ
<laughs>
ฉันตายไปสามคนน่ะ
มึงลงถ้ำไหนอะจ๊ะ
ทำบ้านครับ เล่นง่ายดี
อ๋อตีโอเคโอเคเก็ตละ
จะด่าก็โดมานะไม่ต้องแซะแชทฟรีดูเด็กน้อยเกิน
แต่สู้ลิงเดี๋ยวสลิงแตกนะ
สรุปครบชั่วโมงยังอะน้อง ตะ
ครบอะไรครับพี่
ครบชั่วโมงยังชั่วโมง stream ร้อยชั่วโมงอะ
จะครบแล้วครับพี่
เย้
อีกยี่สิบสองนาทีครับ
อันนี้คือ หายยาวมาเลยไหม
ไม่เห็น ไม่ได้ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ไม่ยาวครับพี่ก็พักอ่ะ ไม่กล้าทำแล้วกลัว
งูเห่าหางกระดิ่งในตาแล้ว
ทำไมอ่ะพี่ว่าคนดูชอบดีนะ
เอาอีกครับเอาอีกครับทุกคนอยากเห็นตาไปอยากเห็น
ไม่แต่ตอนแรกเห็นเห็นอะไรไปไปบอกคนดูว่าสี่สิบแปดชั่วโมงนี่
ไม่คืออันนั้นอ่ะ ถ้าผมบอกว่าผมถ้าผมไม่
อะไร
stream เกมผีแล้วได้ไหมมันบอกได้แต่แรกก็สี่สิบแปดชั่วโมง
อ่ะ
แต่ผมว่า
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาครับลุง
เอางี้ถามคนดูเลยใครอยากเห็นตาเพิ่มอีกยี่สิบสี่บวกหนึ่งแค่นั้นจบ ไม่พูดเยอะก็แล้วแต่ละกัน
ผมครับผมครับผมอยากเห็นครับ
อืม มีแต่ปอตโล
ก็แล้วแต่ละกัน
ผมอยากเห็นครับ
มึงโดนลุงหลอกนะอันเนี้ย
เออก็อยากเห็นต่อนะเพลินเดีย
อือหือเพลินดีอะ
อ่ะแค่นั้น
ลุงลุง
ทำไมกูลอยได้วะ เอ้ยกูโดดได้สูงจัดตะกี้คืออะไรวะ
ม่วงหนึ่งอะไร
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ขอบคุณที่เป็นเสียงหัวเราะก่อนนอนให้ทุกคืนนะคะ
เฮ้ยขอบคุณครับเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณห้าร้อยสองคนสามคนที่มาด้วยมั้งเมื่อกี้ อ่ามัน อ๋อเอ้ยหมากูเจ็บไหมน่ะ โอ้โหเต้าเอี้ยวเจ็บหรอเต้าเอี้ยว โอเคเจ้าเอี้ยเจ็บ มันต้องเล่นยังไงวะคนดูอันเนี้ยผมถามกงดิ
อากาลาคูลาจากเกอากาลาคูลาจากเกอากานาหมูโอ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 ลาจากเกอ โอ้โหนี่ไงกูว่าแล้วไอ้เย็ดแม่นี่เอง ต้นตัวต้นตอทั้งหมด ตัวต้นเรื่องทั้งหมด ไอ้เหี้ย
ยายแมงมุมหาจากไหนวะคนดูยายแมงมุมอ่ะ
ลองสู้ข้างล่างลองมาเออ
คนดูครับยายแมงมุมหาจากไหนอ่ะ
บางตัวแชทเขียวยังกระแดะอยากแซะหน้าก็เหี้ยตัวก็ดำ
ไม่โดนอะไรอ่ะ
ตายไส้สัตว์งานงงเนี่ย งงเนี่ยกูฆ่ามันได้ไงงงเนี่ยเอาดาบกูคืนมาไอ้เหี้ย
มาดิจะดุดดอ
กูมันอัจฉริยะ
ต่อดุดดอไอ้สัตว์ ต่อดุดดอโอ๊ยกูตาย
เฮ้ยอะไรมันยิงกูวะไอ้เหี้ย
ถ้าใส่นี่มันจะมันจะมองไม่เห็นว่าเป็นเพื่อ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 น
อะไรมันยิงอ่ะ
เอ้ย
เมื่อกี้เวลอะไรวะ
มันจะมองไม่เห็นว่าเป็น
เวลห้า
พวก
อ๋อไอ้สัตว์
โอ้โหยพูดยากจังวะ มันจะแยกไม่ออกใช่ว่าใครพวกมันพวกเราอะ ใส่หัวเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรนะลุง
โอ้
<laughs> ผมบอกไปแล้ว คุณหัวเติม
แม่งไม่รู้จะยิงแม่นไปไหนไอ้เหี้ย
แล้วเราหลอกไปตา
ทำไงวะเนี่ยเรือเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย
อะไรผม
เราหลอกเขาไปกันไป
อะไร ไม่ได้ครับ
เบียดเขาคน
แมทธิวมีดีทุกอย่างยกเว้นนิสัยกับสันดาน
ไอ้เหี้ยอย่างเลื้อนเลยสัตว์ เลื้อนชิบหายอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออไอ้โนเนนมาอย่างนั้นนะเนี่ย
ธนูแม่งโคตรโกงเลยสัตว์
เออไอ้นะขนูมันอะ
โล่ปิดได้ไงอ่ะปิดไม่ได้ดิโล่อ่ะ ฮะ อ๋อไอ้เหี้ยเรือหาย
สภาพแซะกูดูสภาพแชทตรีอย่างมึงดิมันยังไม่แลเลยจน
เรือหายไปไหนอ่ะ
อันนี้ทำไงให้มันแตกวะทุกคนนะไอ้กุญแจเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย
ลุงมาทำอะไรเนี่ยลุง
อะไรนะ
ลุงไปไหนอะ
ไปเอาเรือไปไป
หลังจากจบหนึ่งร้อยชั่วโมงอยากให้ทำต่อนะสามเดือนครั้งก็ได้ฝันดีครับที่โดเด่าแค่ปั่นเพราะรัก
โจรสลัด ไอ้เหี้ยเรือแตกเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ดังคำพาพูด
สามเดือนครั้งโอเคครับสามเดือนครั้งก็น่าเดือน
ตะทำเรือมาว้ามาหาพี่หน่อยได้ปะ
ของผมหายหมดแล้วครับลุง
ของของอยู่ในบ้านอ่ะเองอยู่ในบ้านปะล่ะ
ไม่อยู่ครับเนี่ยผมอยู่หลังลุงเมื่อกี้ผมว่ามาหาลุงกับตัวเปล่าของผมหายหมดแล้ว
โอ้ยอย่างงอมอ่ะดูเสียงดิ
โอ้
พี่กลับไปทำเรือก่อนแล้ว
งอมเต้กอีหลีเติร์ด
<laughs>
มันมีอีกอันนึงอันลุงไปไหมวันบล็อกไหมวันบล็อก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้เพชร
สร้างด้วยโอ้ยเจอเพชรเหรอ
เออไอ้เหี้ยเพิ่งครั้งแรกเลยที่กูเจอเพชรไอ้สัตว์
ไหนครับเนี่ยไหนดูให้ครับ
เอามาแล้วในตัวกู เมื่อมาทำอะไร
อ๋อดูเฉยๆครับดูให้
อ๋อเช็ค
รักนะครับน้องตา
พี่มีอาวุธให้ผมไหม
อาวุธมี นี่ไปขอมอบเจตจำนงเลโกลัสให้มึง
โอ้ผมครับเฮีย
อันนี้ไปละเอาเอาเพชรไปด้วยกูไม่ใช้หรอก
ครับ แล้วไอ้นี่ล่ะครับพี่ตีธนูลูกธนูอ่ะหาจากไหน
นี่ไง ก็ทิ้งไงแล้วเนี่ย
ลูกธนูหาจากไหนพี่ชาย
ก็กูทิ้งให้มึงไปแล้วเนี่ย
เขาเข้าใจมันมีแค่สี่นัดแล้วมันหาจากไหนล่ะ
แล้วกูจะไม่รู้ไหมล่ะ มึงเห็นกูเล่นมาร้อยชั่วโมงเหมือนมึงมั้งเนี่ย ฮัลโหลครับจ่าอยู่ไหนครับเนี่ย ฮัลโหลครับเนี่ยอยู่ไหนครับจ่า
เฮ้ยข้างล่าง ลงไงอ่ะพี่ชาย
โถ่เอ้ย
ตอนเนี้ย
นี่ไง
มึงคิดว่าเราอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ละ
นี่ไง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ปะ ตอนเนี้ยพวกผมอะ รู้สึกอนาคตไม่มีอะไรเลยอะ
พูดแล้วนะหนึ่งร้อยชั่วโมงสามเดือนครั้ง
ตอนเนี้ย ตอนนี้มองไม่เห็นอนาคตข้างหน้าเลยอะ
มันมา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  มันมาสวรรค์วินดูก่อนครับขอดูก่อน
จริงๆนุ้ยมองไม่เห็นอนาคตเลยอะว่าอนาคตแม่งเป็นยังไงอะ
เฮ้ยหมามึงหมามึงใช้ได้นี่หว่า
สภาพไมมิ้นรูปมึงยังจอนเขาอยู่เลยอีกระหรี่ชั้นล่าง
เล่สัตว์มึงอ่ะ
โอ้โห ไอ้แมทธิวมันเป็นอะไรกับใครวะตอนนี้มันบ้าแล้วนะกูบอกก่อน
ของกูตกทะเลหมดปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเฮ้ย ไอ้ตาหมามึงแดกกู
ไม่หมาผมไม่ได้กินพี่
แล้วมึงอยู่ไหนตอนเนี้ยมึงวาร์ปไปยังเออไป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 
ที่เดิมเลย ที่เดิมเลย ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยเนี่ยมาลงมาเก็บอะไรเลย
ไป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  ไหนวะ
พี่ไม่ว้ามา
ไอเมททิวตัวฟรอมเลยไม่พอใจมวยได้ไอบ้านนอก
เออ
โห
หมามคาบไปไว้ในปากวะ ตีตะตีตะ
ตายตายครับ
ตีฟาร์มตะ
ผมอาวุธหมดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยพี่นี่
เฮ้ยหมา ไอ้ไม่ตาถอย
ข้ามมาเลยพี่ข้ามมาเลย หมามันใส่ก่อนนะ หมามันใส่ก่อนนะอุ้ยมังกรมังกร
ตาก่อน
กูไปแล้ว กูแตกควย
ตา
กูแตก พี่ไอพี่รีบมามาพี่เร็วมาทำมาเร็วเร็วพี่รีบมา
ตาย โอ้โหซอมบี้เป็นล้าน เป็นล้าน ตา ไอ้ตาตอบกันไอ้ตาตอบกัน จะตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ไม่รอดอ่ะไม่รอดอย่างยากเลย
อุ้ย อุ้ย
ไอ้ตามาเร็วไอ้ตามาเร็ว
อ่ะ โอ้กูแตก
เฮ้ย อย่า
กูแตก
ไอ้ตา
ครับพี่
ช่วยกูด้วยกูยืนอยู่มาเร็วๆมาก่อน
มาแล้ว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 
กูโดดไม่ได้กูเป็นอะไรไม่รู้กูหนักอะไรอ่ะ
พี่รู้ป่ะซอมบี้พี่พี่ตีพี่ลุงแม็กรู้ไหมซอมบี้ตามพี่ตีกี่ตัวสิบห้าตัว
ต้อง
ไอ้ซอมบี้เดินเขียวตัวเขียว รวมมังกรเวลสองอ่ะโอ้
โอ้
ตามมากูยังอยู่ยังอยู่แล้วมามาโอ้กูแตก
เล่น one block ไหมเล่นสามคนไหม one block สี่ one block one block อ่ะมีผีด้วยแต่มันจะให้มามาคนละมันจะให้เราคนละบล็อกแล้วก็ทุบบล็อกเอาแล้วมันก็จะสุ่มให้ว่ามีอะไรบ้างผมก็ชอบนะ
เออ
เล่นเพลินด้วยครับสร้างอ่ะลุงอยากสร้างอะไรได้สร้างเลย มีผีด้วย กลางคืน
บุรีรัมย์อำเภอเมืองตรงทสองแดก
ยังไงวะ
เหล้าอยากแดกตีนต่อ
one block ครับเป็นอันดับเป็นอันดับอันอันดับต้นๆแบบ ที่คนเขาวัดวัดกันนะครับว่าความสามารถครับ one block
มึงหมดใจแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็มีบ้างครับลุง
คือตอนเนี้ย ไม่เหลืออะไรแล้วอะ
ตารีบนอนไอ้ตารีบนอนตากลับบ้านรีบนอนตา
ไม่ไม่ไม่เหลือเหมือนกันครับพี่
ตากลับบ้านนอนกลับบ้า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 นทุกคนทุกคนง่วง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 ู
โอ้ ยชีวิตก สอด
ง่วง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 นอนนอน
ไม่มีเตียงครับ
เตียงอีกอันนึงหายไปไหนอะ
มัน <laughs> ไม่มีเตียงครับเมีย
ไอ้อำนอนกูออกแล้ว
กูว่ามันยากไปเว้ยกูว่าแบบเอาของไม่ drop ไหม
เออกูบอกให้ยังมีสิทธิ์แบบได้ฝึกอ่ะ
เออเอาของไม่ drop ไหม
อืมกูก็คิดอยู่กันแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมัน
ไอ้ตาเอาของไม่ drop ไหมเราเริ่มใหม่เลยอะ
เออ
มันเพ
เอาของไม่ drop ดีกว่าเราจะได้รู้เว้ยว่ามันจะไปถึงไหนเว้ย
เออ
ตอนนี้มันไม่มีอนาคตคุยอะไรแล้วอ่ะ
ใช่ ของ drop แม่งหาแบบ
ไม่ต้องเริ่มใหม่มันปรับได้เลยมันปรับได้เลย
มึงปรับดิ
ไม่อีกอย่างอ่ะของของไม่ drop ไม่พอมันมันต้องไปมันต้องเริ่มใหม่เลยพี่เอาใหม่ไหม
ไม่เริ่มใหม่
ฮะเริ่มใหม่โอ้โหคิดเหนื่อยจัดนะ
ไม่เริ่มใหม่มันเล่นได้เลย
เมื่อวานนี้ผมลองทำแล้วมันไม่ได้อ่ะ
เนี่ยมึงปรับได้ไหม
ได้ได้ได้มึงปรับไม่เป็นมึงมึงเปิดให้กูดูกูทำให้
อ่ะได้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 คนดูขอขอซี
ของของไม่ตกอะผมบอกให้แม่งไม่ยากนะแบบมันมันยังมีแบบอัปเกรดไป
เอาคน
โดครั้งที่สอง
เรื่อยๆอะ
เออ
มันใช้
เอง
อันนี้
คำสั่ง
ทำให้พี่
คือ
มันปรับได้เลยเห็นมาเขาบอกเนี่ย
มีความสุขมากรักนะตะ
อันนี้ตกก็คือกลับมาเหมือนศูนย์อะ
เหี้ย
ครับ
นับศูนย์ตลอดอะ
งงครับ
ไอ้เหี้ย
และและพี่ตีบอกเป็นไงอ่ะของไม่ดง
ไม่ตอนเนี้ยเอาเอาให้รู้เกมก่อนว่ามันเล่น
<laughs>
เออใช่ให้เข้าใจก่อนอะ
แบบไหนเว้ยเอาให้เรารู้ก่อน เอาให้รู้ก่อน
ไอ้เหี้ย มึงก็แตกกูอ่ะถ้ากูไม่เจอมังกรตัวเหี้ยได้กูก็เล่นแบบเดิมไม่แหละไอ้สัตว์
แหม
คือถ้าถ้าเรารู้ว่าข้างหน้าแบบเราต้องไปไหนอะพี่เราก็จะแบบไปของชิ้นนั้นเลยใช่ไหม
นั้นกูเห็นไหมกูบอกแล้วมันอยู่บ้านนอกสภาพตัว
เฮ้ยกูไป
ใช่
ดำตัวอ้วน
ส่งให้ตาดิ
มันต้องออกก่อนนะลุง
แน่นอน
ไอ้เนี่ย
แต่ตอนเนี้ย
หนึ่งร้อย
คำสั่งอ่ะเอา
คือเราวนอยู่กับหิน
เปอร์เซ็นต์
เอา
กับเหล็กหินกับเหล็กอยู่เงี้ย
ต้องออกก่อนครับต้องออกก่อนแล้วก็
แบบหินกับเหล็กหินกับเหล็กอยู่เงี้ยไม่ได้แบบรู้เลยว่าข้างหน้ามันมี